โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม FKLzz นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Apex Legends Mobile กันแล้วนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำการทดสอบกันดูนะครับว่าเข้าเกมไปแล้วเป็นไงกันบ้างนะ เห็นว่ารองรับ 120 FPS ด้วยนะเอ้ย น่าสนใจนะทุกคนป่ะ ตอนนี้ตัวเกม Apex Legends ผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบเข้ากันเลยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเข้าเกมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ 3 ขีดการตั้งค่าก่อนนะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะฮะ ไปที่ 3 ขีดแล้วไปที่ศูนย์การตั้งค่านะฮะ ไปในส่วนของการตั้งค่าเกมนะครับ ก็จะมีหัวข้อของ Apex Legends เข้ามาแล้วนะครับทุกคนนะ ก็มีในส่วนของความคมชัดของเกมนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกความละเอียด 720p 1080p หรือว่า 2K ได้เลยครับ เหมือน PUBG Mobile เลยนะครับ ในส่วนของคุณภาพกราฟิกนะครับ ก็จะมีอัตโนมัติลื่นไหลสมดุลคมชัดสูงคล้ายๆกับ PUBG Mobile เลยนะฮะ มาในส่วนของ FPS ฮะ ตัวนี้ทีเด็ดเลยนะครับทุกคนนะ ตัวนี้รองรับ 120 FPS ด้วยนะครับ โหของแท้เลยนะดูดิของแท้เลยนะครับ เป็น 120 fps ของแท้เลยนะครับ PUBG Mobile น่าจะใส่แบบนี้บ้างนะ PUBG Mobile นะ เนี่ยมาใส่ตรงนี้เพิ่มนะ อีกสักช่องหนึ่งนะ เป็น 120 fps นี่จะดีมากๆเลยนะครับ <laughs> มาในส่วนของ Apex แล้วกันครับทุกคนนะ 120 fps นะ เอาละนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปทดสอบการเล่นเกมกันดูนะฮะ ไป let's go เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลดเสียงไว้สักหน่อยนะ ผมว่าเสียงมันน่าจะดัง เดี๋ยวเราให้ตัวนี้ขึ้นก่อนนะฮะ เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะทุกคน เปิดให้เปิดดูหน่อย
Good morning, World's Edge.
ว้าว
Yesterday's Apex competition was a heck of a lot of fun.
มา
Jericho, did you think Wraith's squad would pull out the win?
เฮ้ยเฮ้ยภาพค้างเอ้ยอ่ะ
I did.
ประกาศขออภัยด้วยเราตรวจพบว่าคุณอาจใช้อุปกรณ์ emulator จึงไม่สามารถเล่นเกมได้ฮะ What What ออกจากเกมเดี๋ยวนะทุกคนไม่สามารถเล่นบน emulator ได้ครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเล่นได้เมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิป test ให้ดูนะครับทุกคน let's go.